สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพามาพบกับแม่ครัวตัวน้อยนะคะ แม่ครัวคนขยันนะคะ กำลังทำอะไรคะตอนนี้
กำลังตำ
คะ
กำลังตำค่ะ
เงยหน้าหน่อยค่ะ กำลังทำอะไรคะ
ตำค่ะ
ตำ กำลังตำ โอ้โห ตำอะไรคะเนี่ย วันนี้มีเมนูอะไรคะ
แล้วก็เดินแสกหน้า
ฮะ
แล้วก็เดินแสกหน้า
น้ำพริกหมู น้ำพริกหมูค่ะ เก่งจังเลยเนาะ เคยทำกับข้าวอะไรเป็นบ้างคะเนี่ย
ไข่เจียว
ฮะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวแล้วหนูร้องไห้ทำไมคะ ตำหอม ตำหอมแล้วร้องไห้ทำไมคะ
แสบตา แสบตา ไม่ได้นอนหลับเยอะเกินไป นอนเยอะเกินไปก็เลย
นอนเยอะเกินไป โอ้ย แม่ครัวคนเก่งเนาะ แม่ครัวคนเก่งทำไปตำไป ขยะเหรอคะวันนี้ค่ะ
ไม่เก็บค่ะ
เพราะอะไรคะ
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
ง่วง
เหนื่อย
เหนื่อย ทำอะไรมาเหนื่อยคะ
เพราะว่ายิงก็ต้องเล่น ยิงก็ต้องเล่นกัน